สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่สองสาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ ส่วนสาขาสองจะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อกุ้งนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ ส่วนเบอร์โทรสาขาลำปางนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะคะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตรถไถนะคะที่อยู่ในร้านระยองกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ข้างหน้านะคะ เบื้องต้นเลยเดี๋ยวจะขอแนะนำหน้าร้านนิดนึงนะคะ เวลาลูกค้าผ่านหน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ มีป้ายสีเขียวๆอยู่ทางนี้นะคะ เวลาถ้ามาจากทางชลบุรีนะคะ วิ่งเข้าตัวจันทบุรีนะคะ แล้วร้านจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ก่อนถึง ก่อนเข้าตัวจันทร์นะคะ แล้วก็ขวามือนะคะ รถจะจอดอยู่ประมาณ สามสี่ คันนะคะ แล้วก็ป้ายอีกอันนึงนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ อ่ารถจะจอดอยู่หน้าร้านน้อยนะคะ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะนะคะ อันนี้จะเป็นรถที่ จอดไว้หน้าร้านนะคะ ก็จะมีรถรุ่น แอล สี่สิบ แอล สี่สิบเจ็ด คันนี้ติดจองแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ เป็นรถที่ปรับสภาพพร้อมขายนะคะ ตอนนี้นะคะ คันแรกก็จะเป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะคะ คันนี้เรามีรีวิวแยกแล้วนะคะ เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เรามีรีวิวแยก มีรูปภาพนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ อุปกรณ์ สอง ชิ้นใบดันผานบุกเบิกนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จะเป็นรถสภาพเดิมๆเลยนะคะ ค่ะ คันถัดไปนะคะจะเป็น เอ็ม ห้าพัน นะคะ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถขนาด ห้าสิบ แรง อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ก็มีรีวิวแยกนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจขอรีวิวแยกได้เลยนะคะ ถัดมาจะเป็นรถรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะคะ เป็นรุ่น คิส นะคะ รถปี หกสาม นะคะ เอ่อ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ใบดันผานพวนนะคะ ค่ะ รถสภาพสวยๆ สภาพเดิมๆ ทั้งคันเลยนะคะ ชั่วโมงการทำงานไม่เยอะนะคะ ลูกค้า รถคันนี้มีรีวิวแยกนะคะ ชั่วโมงการทำงาน หกร้อย ชั่วโมงนะคะ ค่ะ คันถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั่วโมงการทำงาน หกร้อย ชั่วโมงเหมือนกันเดิมๆ แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะ รถคันนี้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ทุกคันมีรีวิวแยกนะคะ หรือว่าตอนนี้ลูกค้ากำลังกำลังมองหารถขนาด สามสิบ แรงนะคะ เอ่อ เข้าสวนนะคะ ก็แนะนำรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด ตอนนี้มีพอมีให้เลือกนะคะ ลูกค้าเข้ามาทดสอบระบบที่ร้านมาเลือกกันได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด อุปกรณ์ สอง ชิ้น สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ อันนี้จะเป็นขาย เอ่อ เป็นตัวที่เป็นใบดันอย่างเดียวนะคะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่ะ คันถัดไปเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะคะ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไปดันผานตัดหญ้า แอล ซี เอส ตัวใหม่นะคะ มีรีวิวแยกนะคะ รถรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด จะเป็นเดิมๆทั้งคันเลย แล้วก็อีกคันหนึ่งจะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ก็เดิมๆ รถปี หกสาม สภาพเดิมทั้งหมดนะคะ สี่แสนห้าหมื่น นะคะเอ่อชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ เจ็ดร้อย ชั่วโมง ชั่วโมงการทำงานน้อยนะคะ ไมล์แท้ ดูสภาพนะคะ เดิมทั้งคันนะคะ ค่ะ คันถัดไป คันนี้สวยมากๆเลย แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ ทั้งหมดที่รีวิวไปมีคลิปรีวิวแยกแล้วทั้งหมดสนใจคันไหนถามกุ้งมาได้เลย เดี๋ยวกุ้งส่งให้นะคะ ตัวนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใบดันผานพรวนนะคะ รถคันนี้สีเดิมสีจากตัวโรงงานเลยสีติดใบดันนะคะ รถใช้ใช้งาน แปดสิบ ชั่วโมงเองนะคะ ลูกค้าน้อยมากๆ เป็นรถปี ปีรถปีเดียวนะคะ ค่ะ ถัดไปนะคะ จะเป็นรถรุ่น B นะคะ รถขนาดเล็กนะคะ บี สองเจ็ดศูนย์สี่ รถเดิมๆทั้งคันเหมือนกันค่ะ สามแสนสี่หมื่น นะคะ คันนี้ก็มีรีวิวแยกแล้วนะคะ ลูกค้า คันถัดไปจะเป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะคะ ตัวนี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ค่ะ อุปกรณ์ สอง ชิ้น และคันนี้นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด อุปกรณ์ สอง ชิ้น สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ลดราคาย่อมๆนะคะ ลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะจะเป็นรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ เอ่อ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ตอนนี้ ถัดไปก็จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกัน อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ถัดมา แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้ราคา เอ่อ เดี๋ยวดูก่อนจำไม่ได้ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ค่ะ แล้วก็ ถัดไปก็จะเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด เหมือนกันนะคะ ลูกค้า ตอนนี้ แอล สามสองหนึ่งแปด มีเยอะเราเอาเข้ามาเพราะว่ามันจะเหมาะกับสวนทุเรียนนะคะ หรือว่าลูกค้าไปทำไร่เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์นะคะ เป็นขนาดกลางๆที่อเนกประสงค์ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ คันนี้จะเป็นรถรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี สามแสนสามหมื่น นะคะ ตัวนี้ ค่ะ ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะเดินดูนะคะ อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตรงนี้จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมี รถคันนู้นนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ติดจองแล้วนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดพังงามากๆเลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจพูนเสมอแทรคเตอร์เลือกซื้อสินค้าจากพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ และทางร้านก็ยังมี หลังร้านนะคะที่กำลังรอปรับสภาพอยู่นะคะ ซึ่งจะออกมาเร็วๆนี้จะออกมาสัปดาห์หน้าก็จะมี แอล สามสิบหก นะคะ แล้วก็ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถรุ่น แอล สามสิบหก กับรุ่น แอล สี่สิบเจ็ด นะคะ ก็รอได้เลยนะคะ สัปดาห์หน้าออกมาแน่ๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ อันนี้จะเป็นเบอร์สาขาระยองส่วนสาขาลำปางนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก สำหรับวันนี้ขอบพระคุณลูกค้ามากๆในการติดตามรับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ